www เยียวยาเกษตรกร .com รอรับได้เลย วันนี้โอนอีก1 ล้านราย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร และท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรกันอีกเช่นเคยครับ พบกันวันนี้กระผมมีข่าวดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม ช่องคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ www เยียวยาเกษตรกร .com รอรับได้เลยธกส.โอนเยียวยาวันนี้อีก1 ล้านราย พร้อมเตือนเกษตรกร 141,431 ราย เร่งแจ้งบัญชีด่วนภายใน 25 กรกฎาคมนี้ นายกษาป เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.กล่าวว่า วันนี้ 15 กรกฎาคม ธกส.เริ่มโอนเงินเยียวยารอบที่ 3 ของเดือนกรกฎาคมวันแรกให้เกษตรกร 999,980 รายแล้ว โดยธกส.ตั้งเป้าโอนวันละประมาณ 1 ล้านราย ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 อย่างไรก็ตาม ระหว่างนี้จะทยอยโอนเงินงวดที่ 1 และ 2 แก่เกษตรกรที่แจ้งเลขบัญชีเข้ามาใหม่ และผ่านการพิจารณาอุทธรณ์สิทธิ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ครบถ้วน นายกษาปกล่าวอีกว่า ขณะนี้มีรายชื่อเกษตรกรที่อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบสถานะทางทะเบียนราษฎรก่อนโอนเงินงวดเดือนมิถุนายนจำนวน 20,233 ราย และงวดเดือนกรกฎาคม 6,734 ราย ส่วนที่ตรวจสอบสถานะแล้ว และอยู่ระหว่างตรวจสอบความถูกต้องของเลขที่บัญชี 41,217 ราย ส่วนที่ยังไม่สามารถโอนเงินให้ได้ เนื่องจากเกษตรกรยังไม่ได้แจ้งเลขบัญชี 141,431 ราย ซึ่งทางธกส.ขอให้แจ้งเลขที่บัญชีผ่าน www เยียวยาเกษตรกร .com ภายในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ ด้านนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ตรวจสอบแปลงของเกษตรกร ที่ได้รับการผ่อนปลนการเพาะปลูกเพื่อรอฝนโดยขณะนี้ดำเนินการครบแล้วมีประมาณ 120,000 รายกำลังรวบรวมอยู่ เมื่อได้รายชื่อจะรวบรวมส่งให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร สสก.ส่งให้กระทรวงการคลังตรวจสอบไม่ให้ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน และมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐ จากนั้นจะส่งรายชื่อให้ธกส.โอนเงินให้เร็วที่สุด 3 งวดในคราวเดียวรวม 15,000 บาท นายอนันต์กล่าว อย่างไรก็ตาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าธกส.เปิดรายละเอียดแผนการจ่ายเงินให้เกษตรกรในเดือนกรกฎาคม 2563 มีกำหนดการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรดังนี้ วันที่ 15 16 17 18 19 20 และ 21 กรกฎาคม โอนเงินเข้าบัญชีให้เกษตรกรวันละประมาณ 1 ล้านราย และวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 โอนเงินเข้าบัญชีให้เกษตรกรประมาณ 5.96 แสนราย โดยผลการโอนเงินเดือนพฤษภาคม 2563 เกษตรกรได้รับเงินเยียวยา 7,397,282 ราย รวมเป็นเงิน 7,386.410 ล้านบาท ส่วนเดือนมิถุนายน 2563 เกษตรกรได้รับเงินเยียวยา 7,308,752 ราย รวมเป็นเงิน 36,534.760 ล้านบาท รวมผลการโอนเงินเยียวยาทั้ง2เดือนอยู่ที่ 73,530.170 ล้านบาท ขณะที่ผลการโอนเงินเยียวยาเดือนที่ 3 คือเดือนกรกฎาคม โอนเงินแล้ว 999,980 ราย คิดเป็นเงิน 4,999.940 ล้านบาท ขณะที่นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่าธกส.แจ้งให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา แต่ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชี รีบตรวจสอบข้อมูลและแจ้งเลขบัญชีผ่านเว็บไซต์ ภายในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้โดยแจ้งเลขที่ธนาคารใดก็ได้ ไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่กับธกส.ถ้าเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน จะยิ่งสะดวกและรวดเร็วในการโอนเงินมากที่สุดสำหรับข้อมูลที่ต้องเตรียมเพื่อตรวจสอบและแจ้งเลขที่บัญชีธนาคารคือ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์มือถือ หมายเลขบัญชีธนาคาร และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธกส.โทร 02 555 0555 ครับสำหรับเกษตรกรที่จะตรวจสอบสิทธิ์ และแจ้งข้อมูลบัญชีผ่านเว็บไซต์ ที่กระผมได้ขึ้นไว้ที่บนหน้าจอแล้วนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง